ปัดโทนางปัดโทนั่งเจ้าบุลุกลังโกลุกลังโกละงำกัวดาลาลูกลังโกงำกัวดาลาในยานาในกรุงละกับบ่งำปันเจ้าเสียงคนเบาอะไรยามบัดแห่งสาแต่เด้อน้องเบิ่งผับดาลากับบ่สนสัตว์เสียวมาเห็นเจ้าผู้เดียวให้เราพี่ชายขอเกี่ยวใดบ่อย่าแพงไหลเป็นแต่งตัวบ่สอาชีพลำคืออาจนี่ละบ่ไปแต่ขอเกี่ยวขึ้นเดี๋ยวจะขี่ตีเป็นลักษณะวันที่เบิ่งกะกะกะบ่ไก่พะนางน้องเลือนละ อยากไปเหี่ยวเห็นก็อยากไป อยากใบเหี่ยวเห็นก็อยากบายอยากใบเหี่ยวเห็นก็อยากบายถ้าไม่กลัวเจ้าไหนเราพี่จะใบเอวกลม อยากดมเลี้ยวเห็นยากดมอยากดมมาเลี้ยวเห็นยากดม แต่หน้าถ้าปากมาสมถ้าจะอยู่เหนือลมพี่จะดมแก้มนางไกลๆแล้วเขามาสักนิดชิดตัวแล้วเขามาสักหน่อยขอจับค่อยๆได้ไหมเอวบางจับแก้มจับข้อจับคางจับแก้มจับข้อแม่นยัง ค่อยกับว่าไปตามก่อนร้องก่อนล้ำ
มันก็จับคักโพดมันก็จับนั่นจับนี่
มาจับแก้มเนาะมันก็อยากบายเลยดิมัน เออขึ้นขั้นมาต่างเป็นผัวกับเมียกันรถเท่า จับแก้มจับข้อจับคางจะเอากี่ละสตังถ้าได้ร่วมสังสรรค์รักกันนะจอดกันจูบกันนะรักกันนะกอดกันจูบกันน้องจะเอากี่พันละพี่นั้นละจะจ่ายคนเอ่ยละทำไมยืนหนึ่งละไม่ใช่นักเลงมาบังคับผู้หญิง รักจริงพี่ต้องให้เงินจริง รักจริงพี่ต้องให้เงินจริงให้น้องอยู่นิ่งๆน้องอย่าดิ่งพี่จะดึง อยากดึงเลี้ยวเห็นก็อยากดึง อยากดึงเลี้ยวเห็นก็อยากดึงโอลังสาวตึงๆพี่จะดึงลองดูอยากเคียงหูแม่นเด้อดอกสองนอเต่าตึงระยะดันดึงเด้อจะดันดึงเวลานี้เอาปากคอปานอยากดันเลี้ยวเห็นก็อยากดันฮึบอยากดันเลี้ยวเห็นก็อยากดันถ้าเป็นผัวเมียกันละพี่จะดันจนตายขึ้นในจันเพ็ญเดือนง่ายขึ้นในจันเพ็ญเดือนง่ายพี่จะกอดสบายพี่จะจูบสบายให้จนได้จนมุมเห็นคนมาแม่นไหลแล้วเอาใบสาหักตัวเบิ้งบาดยิ้มแม่นบาดหัวบาดกระดิกยิกเขียวว่าใช่หลิวแลนตามงามดีงามดีงามแท้งามดีงามดีงามแท้เจ้างามไม่แพ้กว่าดาราหนังไทยงามจริงยอดยิ่งชนะใจเองงามจริงยอดยิ่งชนะใจถ้าหนุ่มเจอเมื่อไรไม่ยังไกลห่างคน หอมดีหอมดีหอมแป้งหอมดีหอมดีหอมแป้งริมที่ปากเจ้ากระแดงสวยงามมาลำตาใจขาดโอ้ยใจจะขาดใจขาดโอ้ยใจจะขาดละมันใส่ฟ้าฟาดละพาลงกลางโอ้ใช่ได้อีน้อสิได้เป็นผัวใช่ได้อีน้อสิได้เป็นผัวพี่กลัวแล้วกลัวคนว่าลุกเกือบตายพ่ายเอ้ยน้อพระไทยเป็นปีอยากดีมือแป๊ะ เป็นปีอยากดีมือแป๊ะเป็นปีอยากดีมือแป๊ะเอามือลองแงะโอ้ยลองแงะเบิ่งดีนอไทยไปของตนในตายสาสิบว่าไปของตนในตายสาสิบว่าสินอนน้ำหมเอาไปคาสีเบิ่งแทนเบิ่งแทนด้วยคาสีเบิ่งแทน อ่ะ เห็นบ่ ก่อนรอบสองช่วงสี่วันอยู่นี่แม่เอ้ย เมื่อก่อนจะไหนจะมาลงเป็นญาติแต่ เพิ่นมีแฟนคลับหน้าเวทีตัวนี้ ผู้